ตอนไปเที่ยวเกาหลีบอกเลยต้องสู้ชีวิตกับการเดินมาก แล้วบางทีก็ต้องเดินทั้งวันนะคะ ต้องเลือกใส่รองเท้าที่สบายที่สุดค่ะ นั่นก็คือรองเท้าผ้าใบ แล้วพอถึงสถานที่ที่จะไปถ่ายรูปนะคะ ก็จะเปลี่ยนรองเท้าค่ะต้องใส่รองเท้าบูทถ่ายรูปนะคะ เพื่อความปังค่ะ จริงๆรองเท้าบูทกวางก็ใส่สบายนะ แต่พอใส่เดินนานๆมันก็เมื่อย เพื่อนกวางบางคนก็คือแบกมาเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ แต่บางคนก็คือใส่แบบนั้นเดินทั้งวันเลยนะคะเมื่อยก็ค่อยไปหาซื้อใหม่ค่ะ
ถ้า
ปังปะมาเที่ยวเกาหลีกวางก็เอารองเท้าบูทมาห้าคู่เลยค่ะ แล้วกวางก็มาซื้อผ้าใบที่นี่แทนนะคะ เพราะว่ามันถูกดีค่ะใดก็คือชอบอากาศที่เกาหลีมากเลยค่ะ กวางก็ love การแต่งตัวตัวเองตอนอยู่ที่นี่มากค่ะ อยู่ที่ไทยแต่งแบบนี้ไม่ได้ค่ะ มันร้อนนะคะ อันนี้ก็คือเย็นมือนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือก็จะเย็นมือค่ะ อากาศช่วงกลางวันก็คือไม่ถึง สิบ องศานะ ก็คือหนาวนะทุกคนทริปนี้แฟนกวางก็ไปด้วยนะคะ ก็มีตากล้องส่วนตัวค่ะ แล้วก็คอยแบกของให้ด้วยนะคะ มาช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี feel ก็จะดีแบบนี้ค่ะ คนอาจจะเห็นในช่องว่ากวางหาทำไปเรื่อยอยู่บ้านนะคะ จริงๆกวางก็เที่ยวบ่อยค่ะ ไปเที่ยวทีนึงกวางก็ชอบไปเที่ยวนานๆเลยนะคะ อย่างไปเกาหลีกวางก็ไปที สิบห้า วันเลยค่ะจริงๆกวางก็อยากทำคอนเทนต์เที่ยวด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ค่ะ คนก็ชอบดูความหาทำของกวางนะคะ สิ่งที่กวางอยากจะทำในปีหน้าเลยก็อยากจะทำคอนเทนต์แต่งตัวทำคอนเทนต์เที่ยวนะคะไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า
ก็
การทำคอนเทนต์ใน TikTok ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยาก คนก็จะดูน้อยลง
มา
คอมเมนต์น้อยลง เกรดก็จะไม่ดีเท่าช่วงแรกๆนะคะ กวางก็อยากทำคลิปให้ทุกคนดูต่อไปค่ะตอนนี้ใครๆก็หันมาเล่น
ค่ะ
TikTok นะคะ คอนเทนต์มันก็คือจะกระจายไปเรื่อยค่ะ ในปีหน้ากวางก็อยากทำคอนเทนต์ให้หลากหลายนะคะใครอยากให้กวางทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ
ค่ะ
ไปเที่ยวเกาหลีก็คือหาทำไปเรื่อยค่ะ ก็คือต้องมีคอนเทนต์นะคะ ใบแปะกล้วยนี่ก็คือเหม็นมาก แต่ก็คือต้องสู้ชีวิตถ่ายรูปเพื่อความปังค่ะ กวางก็ดองคอนเทนต์เที่ยวไว้เยอะมากไว้เดี๋ยวมาลงให้ดูนะ บาย